ถอยมาแล้วพี่น้องเราได้แล้ว พี่น้องเราออกมาแล้ว ออกมาแล้วพี่น้องเราออกมาแล้ว ออกมาแล้ว กลับสลายพรุ่งนี้เจอกันบ่ายสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมง ประสงค์
ปล่อยแล้วแต่รอยตีนเพียบเลย
ป๋าไปส่งหนูอนุสาวรีย์หน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
จะได้ถ่ายได้ภาพ
อ๋อได้ได้ได้
ปล่อยมาแล้วพี่ปล่อยมาแล้วปล่อยมาแล้ว
ซ้อมจะเล่นเลยเดี๋ยวเพื่อนกู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้เหี้ยแม่งนุ่มนิ่มหมดเลย
เออไหวเหี้ย
โดนซ้อมเหรอ
โดนซ้อมดิ
เหี้ยจริงๆเลย เหี้ย เหี้ยแม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาคืน
ไม่เป็นไรเราเราสันติสันติไม่เป็นไร
โอ้ยเน็ตช้าโหลดวิดีโออันแรกของพี่เต้ยังไม่ทันเสร็จนี่จะโหลดอีก ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
เฮ้ยรถพยาบาลรถพยาบาลหลบรถพยาบาลหน่อยร่างกายไปตรวจร่างกาย ตรวจร่างกายเร็วเร็วเร็วเอารถขึ้นไป
เอาแล้วขอ
ไปดูเลยไปดูเลย
ทะเบียนรถนี้ด้วย
ระวังมันถอยมา